สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 นะคะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องวันนี้นะคะมีผู้ป่วยรายใหม่ 2,782 ราย และผู้ติดเชื้อจากเรือนจำนะคะ 6,853 รายค่ะ รวมผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะ 9,635 ราย และมีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 25 รายค่ะ คุณแป้งนวลพรรณนะคะ หลังจากที่พบว่าคนงานแล้วก็แม่บ้านที่บ้านนะคะติดเชื้อ 3 คนเจ้าตัวก็กักตัวทันทีค่ะซึ่งหลังจากที่กักตัวครบ 14 วันแล้วนะคะ ก็ได้ออกมาเผยผลตรวจรอบที่ 3 ว่าไม่พบเชื้อแต่อย่างใด พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ค่ะ
ด้านของคุณจิ๊บเฉลิมพรหลังจากที่รักษาโควิด-19 หายแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับก็ได้มีการอัปเดตอาการว่าปอดยังไม่ปกติเวลาพูดเนี่ยรู้สึกเหนื่อยครับก็ตอนนี้ฝึกหายใจอยู่เรื่องเสียงก็ค่อยๆกลับมาจากที่พูดไม่ได้ลมไม่พอเนี่ยนะครับคงต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนตอนนี้ต้องดูแลตัวเองพยายามทานอาหารนะครับมีการฝึกหายใจเดินออกกำลังกายวันแรกเนี่ยบอกว่าเดินได้แค่5นาทีเองหลังๆเนี่ยได้20นาทีแล้วพร้อมฝากกำลังใจอยากให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยครับแล้วก็รีบไปฉีดวัคซีนกันจะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบผมที่ต้องเกือบตายเพราะโควิดลงปอด
ด้านคนบันเทิงนะคะยังคงทยอยออกมาให้ความช่วยเหลือวิกฤตโควิดในครั้งนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ คุณโบแวนด้านะคะพร้อมกับน้องออโต้และน้องมะลิได้ร่วมกันจัดถุงปันน้ำใจนะคะ206 ถุง ช่วยโควิดชุมชนห้วยขวางค่ะ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ตกงานหรือขาดรายได้ช่วงกักตัว ด้านสาวโม มนชนกนะคะก็ได้ชวนเพื่อนๆอาทิพัดพัด รัตน์ฟ้านะคะไบร์ท รพีพงศ์ธนชันธนะนะคะและแพรวมาร่วมกันแบ่งปันรอยยิ้มและส่งต่อกำลังใจให้แก่พี่น้องชาวไทยด้วยการแพ็คถุงปันรักที่มีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องไข่เค็มนมถั่วเหลืองน้ำดื่มและอาหารแห้งอื่นๆจัดใส่ถุงแล้วแยกย้ายกันนำไปใส่ตู้ปันสุขตามจุดต่างๆค่ะโดยเจ้าตัวนั้นก็เผยว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้รู้จักตู้ปันสุขเป็นเรื่องราวที่เราคนไทยนั้นต่างแบ่งปันให้กันตอนนี้พวกเราต่างได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ระลอกนี้โมกับเพื่อนๆในบ้านเลยขอเป็นส่วนเล็กๆในการช่วยเหลือค่ะ
คุณเอสุรพันธ์นะครับได้ชวนเพื่อนๆดาราศิลปินคนดังร่วมมอบกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลและผู้ที่เสียสละครับโดยนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาและโรงพยาบาลตำรวจเพื่อร่วมส่งต่อความสุขให้กับบุคลากรทางการแพทย์นั่นเอง
ก็พยายามทำอาทิตย์หนึ่งหนสองหนนะครับ อย่างน้อย
อืมค่ะเป็น
ที่พอจะทำได้ ตอนนี้ก็เลยแล้วก็มองไปถึงนอกจากโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะเป็นพวกศูนย์เต็นท์ให้บริการหรือชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนอะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นการรวมกันกับเพื่อนๆหรือว่ายังไงคะพี่
คือผมมาทำไอ้ บะหมี่ที่ว่าเกาลูนูดเดิลอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ ก็เลยเราทางการูนูเดิลเราก็ทำด้วยกันคือก็ชวนเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนกันมาร่วมช่วยกันทำครับแล้วก็มีคนร่วมบริจาคเข้ามาด้วยเพื่อนเพื่อนพี่น้องก็โอนเงินกันมาคนละเท่าไหร่เท่าไหร่กันแล้วแต่จิตศรัทธาก็เป็นทุนทรัพย์ส่วนหนึ่งที่เราไปทำเพื่อแจกจ่ายด้วยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่เอค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ